ธรรมะขจัดความกังวลฟื้นฟูอาการป่วยด้วยผลบุญหล่อเลี้ยงใจ พระอาจารย์พระมหาด็อกเตอร์นายแพทย์ สมชายฐานวุฑโฒ ธรรมะขจัดความกังวล สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจวงจรชีวิต หากยังไม่ถึงคราวเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มักจะใช้ชีวิตแบบสนุกสนานไปวันๆมัวเพลิดเพลินมุ่งหมายเอาแต่เรื่อง เฉพาะหน้าแสวงหาลาภยศสรรเสริญสุขหมกมุ่นอยู่กับชีวิตปัจจุบันเท่านั้น พอจู่ๆโรคภัยไข้เจ็บถามหาก็ตกใจรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองแสวงหามาทั้งชีวิตกำลังจะหลุดลอยไป ให้ลองตรองตามดูว่าถ้าเราป่วยหนักแล้วสุดท้ายเราต้องตาย ทรัพย์สมบัติที่หามาทั้งหมดก็ไม่ได้เป็นของเราแล้ว ยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งใหญ่โตทั้งหลายก็ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป สารพัดสิ่งที่เคยแสวงหาทั้งชื่อเสียงความยอมรับนับถือจากผู้คนรอบข้างมันก็ไม่ใช่ของเราแล้วเช่นกัน ทันทีที่เราต้องจากโลกนี้ไปสู่โลกใหม่ เราก็ไม่สามารถล่วงรู้เลยว่าจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้าบ้างแล้วความเพลิดเพลินในกามคุณทั้งห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้นก็ไม่ใช่ของเราอีกต่อไป จริงๆไม่ต้องรอให้ถึงตอนตายไปแล้วหรอกแค่ตอนเจ็บหนักรู้ว่าไม่รอดแน่จะไปกินไปเที่ยวก็ไม่ได้แล้ว จะเกิดความรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงตรงหน้า ทั้งตกใจเศร้าใจกลัดกลุ้มวิตกกังวลไปต่างๆนานาความรู้สึกเหล่านี้ยิ่งจะเป็นการซ้ำเติม อาการเจ็บป่วยให้หนักขึ้น คนที่เข้าใจความจริงของชีวิตว่า อย่างไรเสียเราก็ต้องเผชิญกับความเจ็บความตายหนีไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดไม่ว่าอนาคตจะไปเกิดที่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบุญบาปที่เราทำเอาไว้ รู้อย่างนี้แล้วก่อนจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้หมั่น สร้างบุญสร้างกุศลไว้ให้มาก คนที่สร้างบุญกุศลไว้มากเมื่อถึงคราวเจ็บป่วยก็จะไม่ค่อยตกใจนัก เพราะมั่นใจว่าถึงหลับตาลาโลกไปตนก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม ยกตัวอย่างถ้าให้เราปิดตาเดินก็จะรู้สึกหวาดเสียว เพราะเราไม่รู้เส้นทางว่ามันมีหลุมมีร่อง ข้างหน้าจะเป็นเหวหรือเปล่าจึงเกิดความหวาดกลัว ในทางกลับกันถ้าเรามองเห็นทางแล้วค่อยๆเดินไปข้างหน้าแม้ว่าทางจะยาวไกลแต่เรารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าเป็นอย่างไร มีแผนที่เดินทางชัดเจนเราจะไม่รู้สึกกลัวหรือเป็นกังวล เหมือนกับคนที่รู้หลักความจริงของชีวิตรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าทั้งภพนี้ภพหน้ามีอะไรรอเราอยู่บ้าง เราก็จะไม่วิตกกังวลเพราะรู้ว่าต้องเตรียมตัวอย่างไร คนที่ก่อนหน้านี้ยังไม่รู้หลักความจริงของชีวิต ก็ให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสพอถึงคราวเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้เอาสิ่งนี้เป็นเครื่องเตือนใจตน ที่เคยเพลิดเพลินกับชีวิตกระตุ้นให้ได้คิดแล้วย้อนกลับมาดูว่าชีวิตคนเราสั้นมากประเดี๋ยวก็เจ็บประเดี๋ยวก็แก่ประเดี๋ยวก็ตายชีวิตเราไม่ได้ยั่งยืนคู่โลกคู่ฟ้าเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่เราควรมาตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลกันดีกว่า ฟื้นฟูอาการป่วยด้วยผลบุญหล่อเลี้ยงใจ การฟื้นฟูอาการป่วยทางใจที่เกิดจากความวิตกกังวลที่ต้องเผชิญกับโรคร้ายนั้นต้องเข้าใจก่อนนะว่าใจของคนเราถ้านิ่งมีกระแสบุญหล่อเลี้ยง ใจก็จะผ่องใสแต่ถ้าเกิดความวิตกกังวลกระสับกระส่าย ใจเราก็จะเศร้าหมอง การแก้ให้ใจไม่กระวนกระวายให้เอาใจเราไปผูกกับพระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วสร้างบุญสร้างกุศลเมื่อใจอยู่กับบุญความวิตกกังวลก็จะลดลง ถ้ามีอาการเจ็บป่วยถึงขั้นทุกข์ทรมานจนกระทั่งควบคุมจิตใจตัวเอง ไม่ได้จะให้นั่งสมาธิระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยอย่างไรก็นึกไม่ออก ให้เราหาตัวช่วยคือเปิดเทปเสียงสวดมนต์เสียงนำนั่งสมาธิหรือเทศนาธรรมต่างๆฟัง เพื่อเป็นเครื่องช่วยให้เราระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยได้ดีขึ้น ฟังแล้วก็ทำสมาธิเอาใจจดจ่อตามไปด้วยแล้วพยายามตัดความรู้สึกทางกายให้หลุดออกไป ถ้าเราเอาใจออกห่างจากอาการเจ็บป่วย ความเจ็บปวดต่างๆก็จะทุเลาเบาบางลงได้ วิธีแก้อาการป่วยด้วยใจคือเอาใจไปผูกกับพระรัตนตรัย ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ สาธุได้บุญ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ